คนละเล็กละน้อย นะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะนึกถึงใครนึกถึงเพื่อนๆ อ่าที่ทอดผ้าป่าที่ผ่านมาก็ได้ติดต่อท่านผู้พันที่ผมเคยอยู่ด้วยครับท่านก็ช่วยมาเหมือนกัน แต่ ที่ผม ทำอะไรไม่ได้มากตอนนี้อ่ะ เพราะมันติดโควิด เพราะครั้งที่แล้วผม อ่าขอผ้าป่าไป ทาง เพื่อน เสี่ยมด ท่านท่านเอกธนัทสุขโท ก็ได้ ไปช่วยแจก ซองผ้าป่า แต่การแจกซองผ้าป่านั้น ผมมีแนวคิดตอนที่มันเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า มันก็เลยทำให้การที่เราหาปัจจัยที่จะมาสร้าง มันก็เลยติดขัดตรงนี้ ณ ตอนนี้ได้เงินมาอยู่ในบัญชีทางวัดแล้วแสนสอง หมื่นกว่าบาท ประมาณปลายปีนี้ก็จะเริ่มสร้าง แล้วก็ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆช่วยเป็นกระบอกเสียง ให้ ด้วย เพราะลำพังผมคนเดียวสร้างไม่ได้หรอก ถึงผมจะมีแนวคิด มีสติปัญญามีแนวคิดมีความรู้ด้านช่าง แต่ในเมื่อไม่มีเงิน มากพอที่จะสร้างได้ผมก็สร้างไม่ได้ แต่ความตั้งใจของผม ผมเคยเป็นทหารมา ผมมีความตั้งใจ อยากจะทำ ผมต้องทำให้ได้ และหวังว่าเพื่อนๆทุกคน คงจะให้ความร่วมมือ และ เป็นกำลังใจให้ผม ทำงานนี้โดยสำเร็จรุ่ล่วง ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วจะเสร็จช้าเสร็จเร็วผมก็จะสร้าง ตามที่ผมตั้งใจไว้ สุดท้ายนี้ขอ ขอฝากความคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ที่ร่ำรวยก็มีที่ว่าไม่ร่ำรวยก็มี ก็ขอให้รวยๆรวยๆกัน แล้วขอเชิญมาเที่ยวที่บ้าน ผมบ้าง เพราะบ้านผมจะอยู่ระหว่าง ทางด้านนู้นนะครับ ด้านนู้นน่ะจะเป็นเมืองเก่าเมืองเก่าสุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อ่าส่วนด้านนู้นนะครับด้านด้านด้านแม่ธรณีบีบเหมือนผมนู้นน่ะด้านนู้นน่ะ จะเป็นเมืองเก่าอุทยานศรีอุทยานเมืองเก่าศรีสัชนาลัยเพราะจังหวัดสุโขทัยจะมี เมืองเก่าสองแห่ง ถ้าท่านเพื่อนเพื่อนท่านใดผ่านไปผ่านมาขอเชิญ แวะมาเที่ยวที่บ้านผมได้ นี่คือที่นี่คือวัดน้ำด้วนหรือวัดศรีคงคาราม บ้านเกิดของ ผมครับ อ่า